สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาพบกับช่อง Atomos ซี เอช นะครับ วันนี้อยู่กับโปเกมอน ZERO นะฮะ pixelmon นะฮะ pixelmon Minecraft ครับผมทุกคน วันนี้มาอยู่ผมมา หาบอสเมกานะทุกคนนี่เห็นป่ะเห็นอะไรข้างหลังป่ะ บาชาโมนะ ผมยืนมาประมาณสองวันแล้วมั้งตรงเนี้ยไม่เจอนะทุกคนเพิ่งมาเจอวันนี้ มันเป็นหินที่หายากอยู่ทุกคนหายากมาก นี่เป็นไงใช้นี่ซะด้วย ชิงผมมา เอ เอฟ เค หาเทพนะทุกคนมาหาพิตินนี่ แต่แบบ ผมเจอนี่พอดีเลยไงแบบเอ้ยดวงดีอย่างเงี้ยแล้ว หินบาชาโม่ฮะทุกคนมันหายากมากเลยฮะ ไม่ถือว่ามากยากมากหรอกมันอยู่ที่ดวงคนด้วย ผมดวงดีครับน้องๆ <laughs> ผมก็มีอยู่แล้วนะอันนึงแต่ว่า ซื้อเข้ามาอีกทีนะฮะ นี่ผมอยู่สวรรณานะเทพ เทพเพิ่งเกิดไปมานาฟี่นะทุกคน แต่ผมไม่ได้จับได้นะน้องผมจับได้ แต่ผมลองตีเลยแล้วกัน เพราะเมื่อกี้ผม เอ่อตอนนี้เป็นเวลาตีสามได้มั้งตีสามกว่า เอ่อ ปกติเวลาใครยังไม่มีกำไรเมกานะฮะผมจะให้แบบ ที พี มาตีนะ ที พี มาตีเอากำไร แล้วผมจะเอาของเป็นหินอะไรอย่างนี้แทน เพราะว่าในกำไรหน้าเว็บมันยี่สิบบาทฮะบางคนเขาไม่อยากเสียตังค์พวกผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้ไง ผมก็เลยให้เขามา ที พี แต่เนี้ยผมลองประกาศดูแล้วอ่ะ มันไม่มีใครเลยอ่ะไม่มีใครมาตีเลย แต่ผมว่าจะขอตีเองเลยละกันนะครับ อ่ะนี่จะได้เห็นกันนะ ผมก็ขอลองเมกาดูแล้วก็ ไม่น่าไปตายเปลี่ยนไม่เอามอนอันนี้ดีกว่าเดี๋ยว นี่เลยทุกคน อือ แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหทุกคนแรงมากอะครับทุกคน เดี๋ยวเราไม่มีคิวนะฮะ เพลาบ ตีเข้าไหมไม่เข้านะครับ เอ่อ Shadow Snake โอ้เข้านิดเดียวนะทุกคน ตายนะฮะ ขอ Earthquake Earthquake อ่า Earthquake ได้นะทุกคนผมได้หินมาแล้วนะ นี่แล้วก็ได้เป็นอันนี้มาด้วย โอเคไหม นี่ทุกคนผมได้หินมาแล้ว แต่ตัวผมมีอยู่แล้วนะในตัวเนี้ยตัวนี้ผมมีอยู่แล้ว เดี๋ยวแปลให้ดูนะครับ เป็นไงครับทุกคนเป็นไงครับน้องๆเท่นะครับเท่มากเลย ถ้าเป็นชายนี่นี่สวยกว่านี้อีกนะทุกคน ก็คืออาบิมันเป็น เอช เอ นะ Speed Boost นี่เก็บ อี วี อะไรเรียบร้อยแล้ว แรงมากเลยนะ Attack สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อ่า ถ้าเกิดว่าใครจะหา ใครอยากหามาหาได้นะ สวาน่าครับ แมปไบโอมสวาน่าเลย แล้วอยู่ที่ดวงด้วยนะว่าจะเกิดหรือเปล่า แต่ผม นี่เจอมันอยู่ตรงนี้พอดีเลย ก็เลยนั่น ตอนนี้นะทุกคน วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม กดฝากไลค์ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ